โอ้ โอ้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าเตรียมโผกอดกันให้เต็มเต็ม10 10เอามาลุมมาตุ้มกอดกันให้มันกลมกลางป่าแม่งซะเลย ให้มันรู้ไผสะไผซะเลยไปกอดกันให้เต็มเต็ม กอดกันให้มันสุดๆ ประกอบเจตนารมณ์คอรส นั่นแหละไปกอดกันหมดอย่างทั้งตัวมือ ไป รวมหัวกันเอาไว้ นี่แหละกลางป่าละเมาะ กลางป่าดงดิบ ให้มันรู้สบ้างไผเป็นไผ ให้มันรู้สบ้างไผเป็นไผ นี่แหละคือใช่
คอรสคอรส
3 2
คอรสคอรสคอรส
เฮ้